ในตอนที่สองนะครับของชุดวิดีโอสอนการใช้งาน ms Physics นะซึ่งจะพาโลกของ physics นะครับมาให้ทุกคนนะในการทำ aninmation นะครับเราจะเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรมนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับผมใช้ตัว สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งเป็นตัวฟรีขอย้ำนะครับตัวฟรีนะและผมติดตั้งนะครับเครื่องมือเสริมนะครับชื่อว่า ms Physics ผมทำลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วนะครับสองไฟล์ครับนะครับอ่าจริงๆผมมี สองพันสิบเจ็ด ให้ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับติดตั้งแล้วฟรีนะใช้ต่อไปนะครับแล้วก็จะมี ms Physics ด้วยอ่ะติดตั้งยังไงครับวิธีการคือไปที่คำสั่ง Windows แล้วไปที่คำสั่ง Extension Manager ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับไปที่ Windows แล้วไปที่คำสั่ง Extension Manager นะครับที่ Windows Extension Manager ก็จะมีนะครับ Extension Manager ขึ้นมาตรงนี้นะครับจะมีเครื่องมือเสริมที่เราติดตั้งนะครับซึ่งผมติดตั้งไปแล้วนะแต่ทุกคนยังไม่ติดตั้งนะครับให้มาที่บริเวณนี้ครับเรียกว่า install ติดตั้งนะครับ extension หรือเครื่องมือเสริมครับคลิกเลยนะจากนั้นนะครับให้ติดตั้งนะครับไฟล์ที่ชื่อว่า amslib dot rbz ตัวที่หนึ่งนะครับลงตัวนี้ก่อนนะจากนั้นค่อยมาลงตัวนี้นะครับตามตามขั้นตอนตามสเต็ปนะถ้าลงผิดนะครับต้องรีสตาร์ทโปรแกรมใหม่นะครับมันจะถึงรันนะครับแต่ถ้าถูกต้องครับลง amslib นะครับผมให้โหลดไว้แล้วนะเลนลิงก์นะครับเมื่อติดตั้งสองตัวนี้ครับเราจะได้เครื่องมือขึ้นมาบริเวณนี้ครับเรียกว่านะครับ ms Physics ms Physics Joint แล้วก็ ms Physics Replay นะครับถ้าหาไม่เจอครับให้เราคลิกขวานะที่แถบ Toolbar บริเวณนี้นะแถบ Toolbar นะครับคลิกขวานะครับแล้วมองหาคำว่า ms Physics จะมีอยู่สามตัวไหมครับเนี่ยชุดของมันครับมีสามตัวถ้าเราคลิกขวาบริเวณนี้แล้วไม่เห็นนะครับแปลว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดในการติดตั้งครับเราไปเช็คได้ครับเช็คตรงไหนครับไปที่สั่ง Windows นะแล้วไปที่สั่ง Extension Manager อีกครั้งหนึ่งนะ Windows นะครับแล้ว Extension Manager อีกครั้งหนึ่งนะก็มองหาครับมองหาคำว่า ms Physics ติดตั้งหรือยังถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าโอเคบางครั้งนะครับมัน enable ตรงนี้ครับเป็น disable อยู่มีการคลิกอย่างนี้ครับแปลว่ามันไม่ติดตั้งครับไม่ติดตั้งดิมันติดตั้งไปแล้วแต่โดนปิดไว้ disable นะครับ disable enable ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นนะครับทำให้มันแบบมีเนี่ยให้มันใช้งานได้ enable แต่ถ้า disable ก็คือกลับกันครับให้เรากดแล้วก็กดตรงนี้ครับ apply change นะครับเรียบร้อยเลยนะครับเอาละครับ ms Physics จะไม่รองรับเวอร์ชัน SketchUp สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับติดตั้งไปแล้วแล้วใช้งานไม่ได้อันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะครับแนะนำให้ใช้ สองพันสิบเจ็ด แล้วกันนะหรือ สองพันสิบแปด ก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ใช้ตัวฟรี สองพันสิบเจ็ด ครับและตอนนี้ครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชีวิตดีๆมาแล้วครับ ms Physics ตัวนี้นะครับ ms Physics Joint แล้วก็ ms Physics Replay ครับ ms Physics ตรงนี้ครับทำหน้าที่ในการกด play animation ครับ ให้มันเกิดการนะครับ simulate แบบ physics ms Physics Joint ครับ คือการเชื่อมต่อชิ้นงานตามหลักการของเครื่องกลแล้วกันนะครับ ความสัมพันธ์ทาง physics นี่แหละ เชื่อมต่อชิ้นงานหากันมอเตอร์ พวงมาลัย servo สปริงนะครับ ในส่วนที่เป็นอะไรอะนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับวนกลับนะครับกลับไปกลับมาอะไรพวกนี้นะครับนะเขาเรียก ms Physics Joint ครับ และสุดท้ายตรงนี้ครับ ms Physics Replay ครับ เอาไว้สร้างนะครับวิดีโอคลิปนะซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีว่าทำยังไงนะครับ และนี่แหละครับคือ ms Physics นะติดตั้งง่ายมากนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนต่อไปครับ เราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้นะ physics นะย้อนกลับไปเป็นตอนม สี่ นะครับนะและเราจะสร้าง aninmation ได้ครับ